สวัสดีพี่น้องมาหนีชิพ้าพ,พี่น้องเอฟซีไปตีมังคับน้ำกันพี่น้องมีอาวุธไปขอดตีมังคับมีของพร้อมไปกับทั้งเสียค้าเนเพ<ม><อ>ิ่นมาหนี่ออกโคกออกป่าคกือกเาพี่น้องไปไปเบิ่งนกันเลยพี่น้องขับเลยด้วย มั่งขับมันสอยู่น้ำต้นจิกพี่เนอะต้นจิกไม่ขอนสำหรับคอเม่์ขับนี่ของซ่อมเบิ้งตีเชียงแห้งแน่ใหม่มันสีสะเทือนมันขับกระตกลงมาพี่น้องบอมเมนว่าเอาเม่์ขับมาตีจนมุนได้เนาะมาเคาะต้นไม้ให้เมย์ขับตกลงมาจะเก็บเอาซ่อมเบิ้งพี่น้องซ่อมเบิ้งโอ้ปวดต้องเล้วเนางเป็นใจของน้ำ ดดิเก็บเอามันขับอย่ามาันไฟ้เขาต้องอัดของข้างแน่อ่ะมึงตัวนี้พี่น้องพอตัวนี่ต้อของไว้ก่อน นี่ขับนี่ขับรีบแบบบ่เอ,เ,อเลยน,นี่ขับในพี่น้องนี่นี่เห็นบอกพี่น้องใส่ของก่อนใส่ของก่อนโอ้ใส่พี่น้องเอาตัวน,นี้ก่อนของปลาไปก่อนฮุบซ้อมฮะยโป๊ะง็หั่นเอง หลายเติมเลยพี่น้องหลายเติมเลยตนน้นเอาไปอีกต้นนีก่อนโอ้ซอมก่นอ,มอนนี่หลายเติลเด้อบปเปลามึงบตัวนีเนาะตัวคิดคือเก่าพี่น้องมันหมักอยู่ตัวคิดชมนุกันได้พี่น้องเด้อโอ้โหขบเลยอ๋อ,อบเลยตีอีกไว้ที

ไลายล่ม like oh, oh, ันขับบอลน่องอดมสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์บ้าน่องเตะไหนไลยบ่เตะเตะเลยอือฮ่าเนาะอาเดี๋ยลายเติมเลยพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันบาดหน่อเฮ้เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่อมัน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 มากับเสียวขานมาหนิเข้มบ่เอาสำหรับคลิปนี้มาตัวนี้พี่น้องคลิปหน้าเจอกันใหม่